อะไรอยู่ในป่า อะไรอยู่ในป่า มันไก่ๆปะ <laughs> พวกเจ้ามาทำอะไรอยู่ในป่า พวกเจ้ามาทำอะไรอยู่ในป่า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุขคนนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon จ้าบ่ได้มาหลายมื้อค่ะพี่น้อง <coughs> เนื่องจากอากาศมันร้อน และฝนก็บ่ตก <coughs> วันนี้เรามาป่าไกลบ้านมากๆนะคะทุกคน ก็เลยชวนกันมาเบิ่ง <coughs> เฮาบ่ได้มาป่านี่หลายอาทิตย์แล้วค่ะ โชคดีมากไม่มีคนมาค่ะทุกคนจ้า เก็บเห็ดไปก็ใจก็อยู่แต่กับอันเมืองไทย <coughs> หลานชายก็เป็นทหารอยู่อัน เป็นทหารพรานรักษาดินแดนอยู่ไอสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ก็ติดต่อหลานก็บ่ได้สัญญาณก็บ่ค่อยมี <coughs> ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเด้อค่ะเด้อที่อยู่ชายแดน ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะทุกคน เห็ดตะ <coughs> ดีนะเฮามามื้อนี้ก็สังกะสิตายแดดนี่เห็ดนี่นะคะทุกคน ดอกบ่ค่อยงาม เพราะว่าบ่ได้น้ำทางอื่นเพิ่นละฝนตกดีดีทางอันเขตภาคทางเหนือพุ่นสตอกโฮล์มก็แห้งแล้งฝนบ่ค่อยดี แล้งหลายปีแล้วสตอกโฮล์มก็เลยนะคะมาลุ้นกันเฮาสิได้บ่นี่นะคะเพิ่งเข้ามาค่ะ
Jävla gräs. Gräset förstör dem.
อ๋อ
Man får vara försiktig när man plockar.
อ๋อ det är det. Här älskling.
Mm, fina.
Mm. Jag skrämmer det. ลูกนกค่ะเอ้ยเนี่ยแล้วกำลังสิหัดบินมาเลยกว่าเลยสาวสกลย่างผ่านเพิ่นบ่เลยห้อง ป่านี่คันฝนดีสิหลายอยู่ปีนี้ เพราะว่าแต่ขนาดนี้ก็ยังพอหลาย คันฝนตกหลายกว่านี้แฮ่งสิหลาย เพราะปีที่แล้วป่านี่เห็ดบ่หลายค่ะ แยกกับพ่อใหญ่ได้อตอนนี้ เมื่อวานนี่อันฝนถื่นลงมา บักแห้ง แต่บ่โดน พ่อใหญ่ก็เลยว่าอั่น ไปเบิ่งเห็ดบ่ ก็เลยมานะคะเพราะว่าเราบ่ได้มา หลายอาทิตย์ละ ป่านี่ มาเด้อฝนเอ้ยส่งฝนมาในเด้อพี่น้องทางเมืองไทย ทางใดฝนตก อืม สาวสกลสิพยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุด เบิ่งสิได้บ่ ถ้าเต็มเราก็สิเอาไปไว้ในรถนะคะ ก็สิไปหลายป่าอยู่ ได้มาแล้วเราก็สิเอาให้คุ้ม ไปให้คุ้ม ไปสำรวจอีกป่าสองป่า ที่เรา มาสต็อกโฮล์มเขาเจ้าตัดป่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดเฮา ปีนี้ได้หากินไกลคัก Älskling. Hoho. อลังการมากปีนี้ค่ะทุกคน แยกกับพ่อใหญ่ได้เนี่ยพ่อใหญ่ไปอีกหมองหนึง ที่อยู่ป่าเดียวกันนี่ล่ะ ถ้ามีน้องหมามานำสาวสกลบ่ย่านเด้ ย่านคน อันนี้น้องหมา เจ้าของมาแล้ว เอาน้องหมาขึ้นเพิ่นไปละ เอาเลี้ยงถ่าเพิ่นซื่อ Jättefin. Stora.
ป่านี้ถ้าได้ <coughs> ถ้าได้อิ่มน้ำจะดอกใหญ่มากๆนะคะทุกคน ยังพากันเว้ากัน <coughs> อย่าให้เป็นคือสมัยเมื่ออัน สิบหก สิบเจ็ด ปีที่แล้ว โอ้ย เห็ดหลายแล้วก็ดอกใหญ่ดอกงาม หลายคักปีนั้น หลังจากนั้นมาก็เริ่มน้อยลงน้อยลง เพราะว่าหิมะน้อย เห็ดก็น้อย หิมะเบิดเร็ว <coughs> ก็ไม่เป็นผลดีกับเห็ด ทุกคน ดอกสวย แป๊บเดียวจะเต็มกระตาแล้วค่ะทุกคน แป๊บเดียว แต่เฮาก็มีถุงอยู่นะคะ Älskling? โอเค อ๋อ det var mycket พ่อใหญ่ ตื่นนึกว่ามันเสียงอันคนอื่น เลยเอิ่นแล้ว เพราะว่ากลางเดือนหน้าคนสิหลายค่ะ คนมาจากสเมเตอร์ ดอก เห็ดกอเห็ดน้ำหมากก็กำลังออกค่ะทุกคน ยุงกะว่าซัน ปานหมู่แมงเม่า แหน่หญ้าฮะ ดอกงามๆกับหญ้าอันบาดเบิด ค่ะทุกคนค่ะ แม่นเบิด ดงหญ้าวะ เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ พวก ปีนี้มาอีกแล้วปีที่แล้วไม่มีปีนี้เยอะมาก พี่น้องพุ่นน่ะ ปีที่แล้วไม่มีนะคะปีนี้มาเยอะมากเพราะเขาจะเกิดเยอะปีต่อปีเว้นเว้นปีนะคะทุกคน โอ้ย คนละคนละคนละ Nu det svamp plocka. Ingen kunden får massage. Vi vi är i skogen. Svamp plocka. Tjäna pengar från svamp. Kolla. ปีนี้เอาตะกร้าน้อยนะคะตะกร้าใหญ่ยังไม่ยังไม่ได้ออกรบนะคะทุกคน ไปยังหาในหอนใส่ยศตะกร้าหน่อยเต็มละ ถ้ามีเสียงไอรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องนะคะ ไปหาหมอมาหมอก็ให้ได้ส่งผลตรวจมาให้นะคะทุกคนจ้ะว่าเป็นหยังค่ะ เพราะว่าหมอจะต้องส่งไปตรวจปอดอีกเทื่อเทื่อเถอะค่ะ โอเคนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนนะจ๊ะ ส่วนมากก็ฝ้าวเก็บห่วงแต่เก็บคลิปก็บ่ค่อยได้ตัดบ่ค่อยได้เก็นถ่ายปานใดพี่น้องเอ้ยห่วงแต่เก็บนะคะสะอ่อนหลายห่วงแต่เก็บจนเมื่อยอันถ่ายคลิปแล้วทุกคนจ้ะโอเคนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราแล้วนะคะบ่ได้อันลงคลิปหลายอันอาทิตย์ละค่ะพี่น้องจ้ะนะคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชายแดนสุโขสุคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะคะ ขอทุกท่านจงปลอดภัยนะคะปกปักคุ้มครองประเทศชาตินะคะทุกคนจ้า <coughs> นะคะก็บ่ได้ลงคลิปหลายก็ห่วงแต่หลานหลานก็ไปเป็นทหารผ่านรักษาชายแดนนะคะ ประจำการอยู่ฝนก็ห่วงห่วงหลานค่ะทุกคนจ้าก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ อันนี้คลิปของเฮาก็ถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนอันกรกฎานะคะ ทุกคนจ้า <coughs> มื้ออันอันไทยกับอันกัมพูชารบกันพอดีเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยสาวสกลก็เลยบ่มีอันอารมณ์ที่จะลงคลิปนะคะก็เลยเพิ่งจะได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องจ้าสวีเดนสต็อกโฮล์มปีนี้ก็แห้งแล้งคักพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ค่อยตกคลิปอันเห็ดก็บ่ค่อยมีปกติเดือนกรกฎาได้เก็บเห็ดจนว่าอันวินอันปีนี้ละแห้งแล้งคักพี่น้องเอ้ยรอลุ้นเห็ดผึ้งนะคะสิเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้องจ้าเห็ดผึ้งหวานเฮาปีนี้รอลุ้นกันค่ะ ปีนี้ก็เอาเห็ดอันเหลืองซะเกินปีนี้จักสิเป็นจั่งใด <coughs> รอลุ้นต่อไปนะคะ พี่น้องจ้ารอลุ้นกันยาวๆค่ะพี่น้องเราจะได้มีเห็ดในเก็บโดนส่ำใดนะคะ
พ่อใหญ่มาซอยก่อน
โอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
อืม มันหลาย